กวางคือ monster ที่น่ากลัวสยองที่สุดในป่าแต่คุณรู้จักมันจริงๆหรือเปล่าว่าต้นกำเนิดกวางมันมาจากอะไรกันแน่นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมวันนี้พวกเราจะย้อนอดีตเพื่อไปหาคำตอบใครที่พร้อมไปดูแล้วผมฝากกดไลค์คลิปนี้โคไลค์โคไลค์แชร์ด้วยให้ถึง หนึ่งพันไลค์ หนึ่งพันแชร์ใครที่ไม่ยอมกดคืนนี้กวางจะไปหลอกหลอนคุณและทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นในบทที่หนึ่งเครื่องบินตกมันหมายความว่าอะไรอ่ะแล้วผมอยู่ที่ไหนอ่ะ ฮะ อย่าบอกนะว่าผมอยู่ในเครื่องบินอ่ะโอ้บายแย่แล้วทุกคนกำลังดูกังวลกวายอย่าบอกนะว่าเครื่องบินลำนี้มันกำลังจะตกจริงๆอ่ะแย่แน่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีแน่ผมต้องทำอะไรบางอย่างทุกคนทุกคนใจเย็นรีบทำอะไรบางอย่างแล้วก็ไปหาผมร่มชูชีพแล้ว ไม่ ไม่ผมว่าทุกคนเขาจะมองไม่เห็นผมหรอกเจ้าจิมมี่ทอมมี่ไม่เห็นผมเหมือนเราอยู่ในคู่ขนานเส้นมิติเวลาทำไมพวกเด็กเหล่านี้ไม่เห็นผมอย่างนั้นเหรอฝั่งนู้นออกไม่ได้แน่ออกไปตายแน่นอนส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นประตูทางออกฉุกเฉินแต่มันโดนปิดกั้นอยู่อุ้ย แต่ผมมีนี่นี่หว่า crossbar มีประแจอยู่โยโยโยมันขุดได้นะงี้ผมสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ มามามาผมขุดออกก่อนโย มานี่ฉันจะเอาร่มชูชีพออกมา ขุดเลยร่มชูชีพสวยได้แล้วทุกคนมานี่แล้วรวมตัวพวกเราจะหนีออกจากเครื่องบินกันมาแล้ว เย้อย่างนั้นแหละจิมมี่มาถึงก่อนเยี่ยม ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดสี่คนใช่ไหมคนนึงล่ะเอาไม่เอา เอาไม่นี่มันมีแต่คนนึงหมอชิงไปก่อนแล้วอะไรวะน่ะ ไม่เป็นไรเรามีอยู่สี่คนที่ยังไม่มีร่มชูชีพแต่ประเด็นเลยก็คือเรามีร่มชูชีพเลยแค่สามอันหนึ่งสองสามต้องมีคนหนึ่งเสียสละอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรขอคิดทีหลังไปก่อนละกันหนึ่งคนไปเลยจิมมี่ไปก่อนเลยโอ้ไปแล้วหนึ่งคน ไปทอมมี่ต่อเลย ทอมมี่ไปแล้ว แล้วก็เหลืออีกสองคนผมเอาใครดีอะ ผมช่วยโมเน่แล้วกันไปแล้วเจ้าโมเน่ไว้เจอข้างล่าง เยี่ยมและทีนี้เหลือแค่แลนนี่ผมมาช่วยแลนนี่ยังไงอ่ะ ร่มชูชีพมันมีร่มชูชีพสำรองไหมเนี่ย
โอ้ เครื่องบินกำลังจะตกแล้วเครื่องบินกำลังจะตกเครื่องบินกำลังจะตกเรากำลังจะตาย
ใจเย็นสู้รอเพื่อน
ไม่เอาไอ้แกไปอยู่นี่ได้ไงเร็ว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 หนีเร็วเครื่องบินกำลังจะตก
หนีไม่ได้เพื่อนยังมีคนหนึ่งที่มันติดอยู่บนเครื่องบินเขาไม่มีร่มชูชีพ
โอ้ ทำไงอ่ะกูก็ไม่มีกูก็ไม่รู้
กูมีหนึ่งวิธีไอ้ซูโรมาอยู่ตรงนี้ดิมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
วิธีอะไรวะ ตรงนี้เหรอ
ผมสังเกตเห็นว่าไอ้ซูโรเพื่อนผมมันมีร่มชูชีพอยู่นั่นหมายความว่าเนี่ยเป็นอันสุดท้ายผมต้องอาจจะต้องขโมยมันมา
อ๋อ อ้าว อ้าว
ได้มาแล้วอีไลต้าและนี่ขอให้โชคดีไปเลยเจอกันด้านล่าง เยี่ยมยอด โอเคดูเหมือนว่าบทที่หนึ่งเราสามารถเล่นเคลียร์ได้ถ้างั้นแล้วเรารีบเข้าประตูวาร์ปเราไปเล่นบทที่สองกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน chapter ที่สองบทที่สองแต่อย่างน้อยเด็กของเราก็ปลอดภัยดีทุกคนดูปลอดภัยก็โอเคแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจ เจ้าเด็กพวกนี้เนี่ยมันดูหน้าตาคุ้นๆมันเหมือนมาจากเด็กใน ninety-nine Nights in the Forest เลยไม่ใช่หรอ ชื่อก็คุ้นทอมมี่แลนนี่ จิมมี่แล้วก็ต้องมีคนหนึ่งปะ แต่ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษ ซึ่งนั่นก็คือไอเด็กที่หน้าตาเหมือนกวางซูโรเพื่อนมานี่หน่อย
เออ มาเพื่อน
ไอ้กวางจาก ninety-nine Nights เนี่ย กูมั่นใจว่า จุดเริ่มต้นของมันเนี่ย มันต้องมาจากไอเด็กน้อยที่อยู่ข้างหน้าเราแน่นอนเลยแต่ว่ามันจะใช่จริงเหรอ
โอ้ เออแต่แต่ละคนแต่ละองค์เนี่ยมีเขากวางด้วยเนี่ยคนนี้เนี่ย
ในวันนี้ยิ่งเราพยายามผ่านด่านมากเท่าไหร่เรายิ่งจะได้รับข้อมูลลึกขึ้นมากขึ้นเกี่ยวกับกวางมันอาจจะเป็นเรื่องดีหรืออาจจะเป็นเรื่อง sad story ก็เป็นไปได้ตอนนี้ผมไม่มีไอเดียเลยว่าเราควรทำอะไรดีกับเด็กพวกนี้ มันดูเหมือนพวกเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าใช่ปะซูโร
ใช่เลยเรา
พอคิดพวกเราไปเล่นกัน
ฮะพวกแกไปเล่นกัน
ไอ้ฟ้าตามไปแล้ว
เป็นเรื่องอะไรกันอ่ะ
เมื่อกี้เขาเจอกวางปะเนี่ยไอ้ฟ้ารีบถือ
นั่นนะสิในป่า
รีบถือปัจแจเลยเราต้องป้องป้องกันไม่ให้เด็กเจอกวาง อ้า
อุ้ยอุ้ยเด็กเด็กกระโดดกระโดดไปแล้วโดดได้ยังไง
โดดสูงจังอ่ะเขาไปไหนกันเนี่ยไอ้ฟ้าตามเร็วอย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงอย่าให้หลงอย่าให้หลง
โอเคโอเคโอเคไปอยู่ไปอยู่
โอ้ยเขาไปไวมากอะไรเนี่ยเขาลงไปข้างล่างชั้นใต้ดินเหรอ โอ
มาแล้วเพื่อนอุ้ยเดี๋ยวไหนเด็กได้ไงเด็กเขาอยู่กลางเมืองเลยเขาจะไปไหนกันอ่ะ
้ แป๊บนึงนะไอ้ฟ้า เหมือนข้างหน้ามันคือทางเข้าอะไรบางอย่างป่ะเฮ้ยแป๊บนึง เราค่อยๆลง
เหมือนเป็นห้องลับเลย
อาจจะมีคำตอบเงื่อนงำเด็กทั้งห้าคนมายืนอยู่ตรงนี้ เอาไงดีซูเราเปิดเลยป่ะ
เปิดเปิดเลยก็ดีนะเพื่อนเปิดเลย
ชุบ โอ้
อ๋อทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันมีแบบอะไรด้วยเนี่ยไอ้ดาวไอ้
ไม่ อันนี้มันบลูปินแต่ว่าเป็นรูปกวางอย่าบอกนะว่าสถานที่แห่งนี้ มีไว้เพื่อสร้างกวางหมายเลขหนึ่งขึ้นมา
โอ้ สร้างกวางปีศาจ
ไม่ได้การละไอ้ฟ้าเราต้องต้องต้องหยุดยั้งหยุดยั้งแผนการนี้
โอ้ได้เพื่อนกูไม่ความแล้วเอา
โอ้ my god
ไอ้ดาว
ว้าว quest ขึ้นมันบอกว่าให้เราป้องกันปกป้องเด็กจากเอเลี่ยน
โอ้แย่แล้วไอ้เรานี่ต้องเป็นฝีมือฝีมือฝีมือคนสร้างแลบนี้แน่เลยหรือไม่ก็ใครสักคนมาวางกับดักเราเนี่ยตอนนี้เราติดอยู่ติดอยู่ข้างในกับพบกับเด็กพวกนี้เนี่ยหรือว่ามันมีคนคิดวางแผนที่ลักพาตัวเด็กพวกนี้ไปวะอาจจะเป็นกวางก็ได้นะเว้ย
แย่แล้วตอนนี้ยังไม่มีกวางเกิดขึ้นเลย หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์เหรอแล้วใครกันที่มันทำอย่างนี้ผมขอลองพยายามออกดิ เอ้ยออกไม่ได้นะโดนเด้งกลับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแผนการของฉันใกล้จะสำเร็จแล้วด็อกเตอร์
โอ้
แผนการอะไรอ่ะนั่นไงมันพยายามที่จะวางแผนลักพาตัวเด็กจริงด้วยเว้ย
ดูหน้าด็อกเตอร์ดิโคตรน่ากลัวเลย
เอาไงดีวะเราควรทำไงดีผมยังไม่เห็นเครื่องวงจรอะไรของมันเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่สิเหมือนว่าพวกเราอาจจะมีทางรอดผมสังเกตเห็นแล้วด้านขวานี้เป็นห้องควบคุมเปิดปิดประตูบาเรียนี้แน่นอนเลยว่ะ
โอ้
เราหาต้องทำลายมันเราต้องหาวิธีทำลายมันเคป่ะ
โห
อุ้ยด็อกเตอร์
โอ้เดี๋ยวจัดการมันเอเลี่ยนแล้ว
ไม่ไอ้ป้า
ไอ้เราปกป้อง
จัดการเอเลี่ยนแล้วก่อนที่เด็กมันจะฆ่าเด็ก
ปกป้องเด็กปกป้องเด็กปกป้องเด็กนี่แน่
ออกไป
นี่แน่โอ้ยโอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ ยเออเออเออ
ออกไปอย่ามา
เออเออ
ต้องค่อยออกข้างนอกแล้วก็ตีข้างนอกไอ้ป้าสวยอย่างนั้นแหละ
เออ เอออัดมุมนี่แน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
่
ตายซะเออเรียบร้อย
เออเอาว่า
เหมือนว่าจะได้นะ
โอ้ยเราสำเร็จแล้ว
โอ้ my god รอบนี้
โอ้มันมาไปกองไม่กองนึงดีแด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 
บอสเอเลี่ยนโผล่มา
ดีแด ดีแด
อย่าให้เด็กตายนะเว้ยป้าอย่ามาฆ่าเด็กอย่ามายุ่งกับเด็กนะเว้ย
เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยฆ่ามันฆ่ามัน
อย่ามายุ่งกับเด็กนะเว้ย
เออเออ
ตายเหลือกี่ตัว เหลือสองตัว
เออ
ตายเรียบร้อยสวยสวย
เอาเอาหมดแล้วว่ะ แล้วเราจะไปห้องควบคุมยังไงอะเพื่อน
นั่นแหละคือคำถามไอ้เพื่อนเราควรทำยังไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน
ฮะ
มันแย่ดิมันตบไอเอเลี่ยนออกไปข้างนอกได้นี่หว่า
หรือว่าผมสามารถ ต่อยไอซูโร อ้า
อ้าว
อ้า อ้า
ได้จริงได้จริงด้วยเว้ยเอา
โย่ ไอ้ฟ้าผ่าทำลายเลยเพื่อน
ทำลายยานี่แน่ตายตายตายใจหมดเลยเรียบร้อยแล้วเพื่อน
เดี๋ยว วงจรมันก็ยังไม่หยุด
เอ้า
ไม่
ทำไมอะทำไมวงจรมันยังไม่หยุดอะ
เดี๋ยวก่อน ด้านหลังด็อกเตอร์มี item อะไรอ่ะเหมือนเป็นเครื่องมือที่สามารถเอาไว้ปลดประตู barrier แห่งนี้ได้หรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีไอเดียว่ะถ้าผมสามารถหยิบ item นั้นมาได้มาช่วยเหลือเด็กพวกนี้ได้ก็ได้นะถ้าอย่างนั้นผมจะลองใช้ความสามารถของประแจดู ดูด item เข้ามาเลย
มาเลยเพื่อน
สวยไอ้ฟ้าผลัก item เข้ามาให้หน่อย
เฮ้ยเราเฮ้ยนี่ไงไม่ได้จริงด้วยเอ
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามาถ้าอย่างนั้นไอ้ฟ้าหลบหน่อยอาจมันอาจจะรุนแรงนิดหน่อยนะ
อ โอเคเพื่อนไล่กูเปิดสวิตช์แล้วเตรียมรับแรงกระแทก
สามสองหนึ่งทำการระเบิดห้องควบคุม
ระเบิดเลย
แป้ว
โอ้ my god
ว้าว my god มันได้ผลมันได้ผล้
ตัวเราทำสำเร็จแล ว
มันได้ผลไอ้ด็อกเตอร์ทีนี้แกเตรียมตัวตาย
เออเหลือแค่แก เออ
โอ้ย
ฟังก่อนฉันมีเรื่องจะคุยกับแกน้ำหน้าอย่างแกจะคุยอะไรฮะแกเป็นสารเลว
โอ้ย มันไม่ได้หมายถึงเราไอ้ด็อกเตอร์เขามองไม่เห็นเราเว้ย
ฮะ เอ้า
เขาหมายถึงไอ้เจ้า เด็กที่มันมีเขาคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะสิ เอ้า
ไอ้ฟ้าตามไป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 ก่อน
โอเคโอเค
วัดมีประตูมิติ อะไรอ่ะ
ประตูมิติอะไร
เราควรเข้าประตูมิติแล้วปล่อยให้เด็กอยู่กับด็อกเตอร์สองคนดีไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิเราเข้ามิติ
แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดูที่เราย้อนเวลาอดีตไทม์ไลน์มาเหรอเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่
เดี๋ยวเด็กเข้าไปข้างในแล้วแสดงว่า เรื่องที่ทำ
โอ้ my god แย่แล้วด็อกเตอร์มันกดปุ่มด็อกเตอร์มันกดปุ่มเพื่อทำการอีวอลแล้วเด็กมันกำลังจะ
กวางในตำนาน เป็นจริง
กลายเป็น อย่าบอกนะว่า
โอ้
เขา
เด็กเริ่มมีเขางอกแล้ว
ไม่นะไอ้ฟ้ารีบไปดีกว่า
รีบไปรีบหยุดเรื่องนี้
แล้วตอนนี้เราสองคนวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย
โอ
chapter สาม
้
ภารกิจหลบหนี
The Escape การหลบหนี
ให้เราช่วย
มีนกฮูก
นกฮูกกับกวางในการหลบหนีเหรออย่าบอกนะว่าไอเด็กที่มันโดนจับเมื่อกี้นี้ กลายเป็นกวางแล้วอะ
โอ้แล้วก็มีนกฮูกด้วยแสดงว่ามันด็อกเตอร์มันเอาเด็กมาทำเป็นกวางกับนกฮูก
อย่างนี้ไม่ดีแน่เลย แล้วประตูนี้เราช่วยยังไงเนี่ย ต้องใส่รหัสแล้วรหัสบ้าอะไรวะเนี่ย
เราต้องไปหารหัสเหรอ
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเหมือนเราเห็นเลขหกจากไอ้บูปินไม่ใช่หรอผมลองใช้เบอร์หก โชว์ password Yo
What?
That's work
เอาว่า
แต่เราขุดได้เลยนี่หว่าไม่จำเป็นต้องใส่รหัส
โอ้เนาะเออคุณเลยคุณเลยช่วยทั้งคู่ช่วยทั้งกวางออกมาก่อน
สวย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 โอเคเหมือนว่าเราช่วยนกฮูกกับกวางสำเร็จนะออกมาเลยเจ้ากวาง
ว้าเราช่วยสำเร็จแล้วทั้งคู่เลยดีเก่งมากดีมาก
ออกมาได้ไหมเจ้ากวาง
เจ้ากวางออกมาแล้วเจ้านกฮูกก็ออกมาแล้วปิด
yes ยังมีบาเรียอยู่เลย
ก่อนก่อน อ๋อ รอด้วยรอด้วยเออ
เดี๋ยวตรงนี้ มันมีอะไรเนี่ยอันนี้มันบ่อน้ำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าใครก็ตามที่แช่ในบ่อน้ำนี้จะกลายพันธุ์น่ะ
มันเหมือนต้มยาอะไรไว้เลยอ่ะ
ไอ้ฟ้า
อะ
ทำลายมันดิทำลาย
เนี่ยอ้าว
เอ อ
โอ้ดาวโอ
อุ้ยเดี๋ย้ว ถ้าเราทุบอย่างนี้ ไอ้ฟ้าเสียงมันดังมากเลยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
อะไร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 เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
แอบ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  จะมีใครจะมีใครมาปะเนี่ยนั่นไงมีด็อกเตอร์วิ่งมาดูตอนที่เราทำเสียงแตกเมื่อกี้ยิงด้วยกระจกแตกอ่ะ
โอเค โอ้ ว้าวด็อกเตอร์รีบวิ่งมาเลยเราเรารีบขุดก่อน
ไปฝั่งขวาไปฝั่งขวา
เร็วเร็วไปไปไป
ไปไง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 เราไปช่วยเลยเด็กมาช่วยเลยช่วยเลยเด็กช่วยเลยเด็กช่วยเลยเด็กทุกคนมาแล้วฉันมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วสวย
เออพูดเด็กเนี่ยเด็กเพียบเลยไปไปช่วยช่วยช่วยดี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 
ช่วยแล้ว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 นี่เจอแล้ว
เฮ้ยขุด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 สวยสวยสวยเพื่อนสวย
สวย very good โอ้ยนี่ไงเจอทางออกแล้วไอ้ฟ้าตามมาแล้ว
เดี๋ยวออกเลย
โอ้ไม่โอ้โหไม่ก่อนกวางเจน
ไอ้เรา เอ้าอะไรลาวาระวัง
ไอ้ฟ้าเราต้อง
โอ้ เราต้อง โอ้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 ตาโอ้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 ไม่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 
ไปเลย วับ วับ โอ้ไม่ no
โอ
damn it โอเคผมรอดทุกคนมาแล้วทุกคนรอดไหม
้
พูดทุกคนรอดไอ้ฟ้าทุกคนจะพักหายใจพักหายใจ
โอ้
โอเค อันต่อมา อีกแค่อันเดียวเท่านั้น
อะไรไม่ได้ด่านนี้ขอเหยียบหน่อยดิคืออะไรอ่ะมันจะมีทางเหรอไม่เห็นมีเลย
โอ้ไม่ อะไรวะเนี่ย
ต่อทางไปหรือเปล่า
ข้างล่างมีกับดักอยู่ เราจะรอดยังไงเนี่ยไอ้ฟ้าโอ้ไม่
มันสุ่มไปเรื่อยๆด้วย
ถามจริง
ไปเลยละกันไปไป
ไอ้ฟ้าใจเย็นเพื่อนอย่างนี้มันยาก โอ้ยเรามีอะไรถ้าการพลาดกันเหนียวอยู่นี่หว่า ว่าผมทำได้
เออ
ไป
เราทำได้เว้ยไปเว้ยเอา
อ้าว no โคตรยากเลย
โอ้ มันจะไปไงเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นมันก็แค่เหลือวิธีเดียวแล้วเว้ย เราต้องจำ pattern ให้ได้ แล้วก็ต้องค่อยๆต่อไป
โอเคเพื่อจับ pattern เราค่อยๆต่อไป Let's go
กันพลาดกันเหนียว
โอ
กันพลาด้กันเหนียวได้อยู่เอ้ยค่อยต่อตรงนี้แหละต่อว้าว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 โอเคไม่ตายไม่ตายได้อยู่ได้อยู่โอเคงั้นผมไปเลยแล้วกันง่ายดี ทุบ ทุบต่อต่อไอ้ฟ้าใจเย็นหลบก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ทุบทุบต่อเลยอย่างนี้ ขอขึ้นไป เหมือนจะได้อยู่ โอเค
อยู่นะอยู่
ปึ๊บปึ๊บโอเคผ่าน
โอ้
สวย
โหจะผ่านได้
อาจจะลำบากหน่อยทุกคนขึ้นมาแล้ว โอเคทุกคนปลอดภัยดี
ไปไปรีบหนีกันเถอะรีบหนีกันเถอะโอ้
ผมฝั่งด้านหน้าโอ้ไม่
โอ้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 ทำระเบิดโอ้
อย่างน้อยเราก็ออกมาได้เว้ย
โอ้ว่าเราออกจากโอ้ยเนี่ยเหมือนแลบวิจัยแห่งนี้ได้แล้ว
พวกเรารอดแล้วเว้ยพวกเราทำได้เว้ยฟ้า
โอ้ยดาวเราทำได้เรารอดแล้วเว้ย
เอาละไม่รู้ว่าด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นบทที่เท่าไหร่แต่ประตูมิติเปิดแล้ว ทุกคนขอให้โชคดีเจอกันด่านหน้าสโยนาระพวกเราสองคนอยู่ที่ไหนเนี่ยรอบนี้
โชคดี เอ
chapter ที่สี่บทที่สี่ ลังนกฮูก
โอ้ เราอยู่หลังนกคู่กันเนี่ยโอ้ my god
ภารกิจมันบอกว่าให้เราช่วยเหลือเด็กจากพวกนกฮูกเด็กทารก มัน
โอ้โห
หมายความว่ายังไงอะ
นั่นน่ะสิเพื่อน
โอ้ my god เด็กเขากำลังโกนกระวาย แล้วก็มีเด็กน้อยที่เป็นกวางอยู่เกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคนแล้วไหนนกฮูกอะ
โอ้ โอ้ นี่ว่าไงโอ้พุทธโธมาเพียบเลยฆ่ามัน
โอ้ my โอ้ my god
ฆ่ามัน
มาจากไหนเนี่ย
อือ อือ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 ถ้าไม่ตายหนีตีลังกาตบเสยท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องทำอะไรบางอย่างกับพวกนี้ไม่ใช่หรอ ต้องฆ่านกฮูกดิอย่างเงี้ยป้าช่วยเหลือพวกเด็กน้อย
ก็ใช่ไงมึงมัวแต่ลำอะไรไม่รู้เนี่ยกูตบไปเป็นล้านตัวเนี่ย
แรง
อุ้ยเจ้ามันโหดมากเลยกูสู้ไม่ไหว
กูได้อยู่เพื่อนกูกำลังยิงอยู่
รออยู่เว้ยกูรออยู่เว้ยยิงให้มันโดนๆดิ
ได้อยู่ สวยตายแล้วหนึ่งเพื่อน
เออนี่นะ counter back counter back
โดนตัว
counter back
โดนตัวหนึ่ง
เออไอ้เรากูช่วยมึงแล้วนี่นะ
ได้อยู่เพื่อน สวย
ยิง
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เยอะมากแต่กำลังจะหมดแล้ว
จุ๊บ
การต่อสู้ที่ดุเดือดมากเลือดกูเหลือน้อยเต็มที
ตาย ตายอีกแค่สามตัวสู้
เออกูตบอยู่ตบอยู่ตบอยู่
ปุ้ง ปุ้งสองตัว
ตบอยู่ตายเหลือตัวเดียวแล้ว
ปุ้งตาย
เออเกือบตาย
โอ้ my god เด็กปลอดภัยไหมเด็กสี่คนเยี่ยมเด็กกวาง
ทุกคนปลอดภัยดี
แกโอเคหรือเปล่าทำไมพวกน้องฮูไม่ไม่ทำอะไรแกเลยอ่ะแกโอเคใช่ไหม
นั่นน่ะสิ แกหรือว่าแกเป็นศัตรู ฮะ
ทำไมมันอาการ
มันตั้งท่าแล้ว
มันแปลกๆอย่าฆ่าฉันเลย
อย่าฆ่าฉันฉันคือมนุษย์
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมาฆ่าฉันมาช่วยแก
กวางนี่เป็นมนุษย์เหรอเนี่ยโอ้ใช่เรามาช่วยเรามาช่วยเด็กๆเรามาช่วยแก
เป็นมนุษย์ไงเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
โอ้ทุกคนเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเลยพอจะพอด็อกเตอร์บ้านั่น
ไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้สึกว่า
ไปเลยไหมดาว
story มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วสถานที่ต่อมา อย่าบอกนะว่านี่เรากลับมายังอยู่บ้านพักของเราแล้วนะ ไล่ซูโรกับไอเด็กน้อยอยู่ไหนเนี่ยอุ้ย ซูโรกำลังทำอะไรกับเด็กน้อยอะ ทำอะไรกันอยู่ครับฮัลโหล
โอ้ยเราตอนนี้กูกำลังเออช่วยเหลือเยียวยาเออสภาพจิตใจของเด็กๆที่ถูกจับตัวไปเนี่ยกูกำลังทำให้พวกเขามีความสุข
หรอ มันทำไมนายไม่ช่วย มันเทาจิตใจกวางด้วยอ่ะ
อ้ากวางกวาง
เอ้าเป็นไรมันไม่ช่วยอ่ะ
อ้าอย่าไปเอากู
กวางก็มีหัวใจด้วยเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองไม่ต้องเป็นห่วงโอเคเนาะเข้าไปพักในบ้านดีกว่า ฮะกวางบอกอะไรเนี่ยฉันต้องการอยากรู้ความลับของ hunter อะไรอ่ะให้เราเปิดเผยความลับของ hunter หรอ อย่าบอกว่านี่คือบ้านของ hunter แต่ไม่ใช่บ้านพักของเราอย่างนั้นหรอ เข้ายังไงเนี่ย oh my god เจ้ากวางใจเย็น มันมีถุงเงิน ถุงเงินแล้วก็โอ้โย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  เหมือนผมเจอแล้วว่ะข้างในห้องนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่นอนเลย อุ้ยเงินเต็มไปหมดเลย เจ้ากวาง มาเลยเจอความลับแล้วว่ะ ในกล่องนี้มีอะไรเนี่ย random note โอ้โห พวกเราเคยให้เงินนายแต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่นายจะต้องให้เด็กกับเราบ้าง พวกเราต้องการเด็กเจอพวกเราได้ที่ตำแหน่งลับที่เราเคยนัดหมายกันอะไรวะเนี่ยทำไม เขาหมายถึงอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจเลยอันนี้เป็นข้อความพูดคุยเกี่ยวกับ hunter หรือเปล่า อุ้ย หลังรูปภาพเหรอเจ้ากวางอุ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิฉันหลอน ขอเข้ามาดูหน่อย โอ้ my god เจอแล้วว่าสถานที่ลับของ hunter เจ้ากวางฉันว่าเราเข้าไปแอบที่ก่อนดีกว่าเข้าไปแอบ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 เร็วก่อนที่ hunter มันจะมาเข้าไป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 เร็ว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 เจ้ากวางรีบแอบเร็วมันได้ยินเสียง hunter เลย
เร็วเร็วเอาเจ้าเจ้า hunter ถ้าเราอยากได้เงินมากกว่านี้เราเราต้องเอาเด็กไว้มาเยอะๆเลยเอาเด็กเยอะๆเลยรีบไปล่ามันเร็วดีกว่าดิเอากระสุนมาไปเตรียมเตรียมไปไปกันเน็ตรันเชื่อพร้อมแล้ว
ได้ยินไหมเจ้ากวางมันพยายามจะฆ่าเด็กน้อยของเราเว้ย เอาไงดีเจ้ากวางนี่แหละความลับของมันเราตามมันไปฟังต่อไหมสะกดรอยตามตามไหม ว่าการสะกดรอยตามอาจจะเป็นเรื่องที่ดี Let's go ผมตามมันดีกว่า Oh my god Oh my Oh my เจ้ากวางแอบก่อน ได้ไงไอ้ hunter มันกำลังคุยอะไรกันกับไอ้เจ้าด็อกเตอร์น่ะ
นายจ้างนายท่านผมเอาเด็กที่ท่านต้องการมาให้แล้วผมขอเงินหน่อยแล้วผมจะไปซื้อกล้วย
แต่ไม่พอ เด็กจำนวนกี่คนวะน่ะโดนขังอยู่ ไม่รู้แหละว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นขอให้แกโชคดีด้วยฉันจะเข้าประตูมิติแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ยทำไมชีวิตกวางมันน่าสงสารจังวะ ไปดีกว่าเดินทางมาตั้งไกลดูสิ่งที่ผมเจอดิเหมือนเจ้าเผ่าคนป่านี่มันกำลังบูชาอะไรบางอย่างอยู่เลย เดี๋ยวแต่เผ่าเผ่าคนป่ามันหน้าตาคุ้นๆว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้าพวกนี้มันเคยเป็นลูกสมุนของไอ้กวางไม่ใช่หรอที่เราเคยรู้จักอะเจ้ากวางเอาไงดี พาฉันไปที่วงนั้นซะฉันขอร้องเจ้าจริงเหรอเจ้ากวางมันดูอันตรายมากเลยนะเว้ยเข้าก็เข้าหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้ โอ้ ปลอดภัย ปลอดภัยเห็นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่กวางไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้ยภารกิจขึ้นแล้วเขาบอกให้เรา อะไรเนี่ย Clear the stronghold ให้เรากำลาบ stronghold หรอ มันหมายถึง บ้านที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ เจ้ากวางตามมาอย่ามัวแต่ไปยึดติดกับวงเวทเลยไม่มีอะไรหรอก รีบเข้าไปในบ้านดีกว่าว้าวสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันดูใหญ่จัดเลยจะเรียกว่าบ้านก็ได้ หรือจริงๆแล้วมันคือสถานที่เอาไว้บูชายัญเหรอ ผมไม่ได้คิดมากไปใช่ไหมเนี่ยห้องครัว kitchen วัด วัดเจ้ากวางสู้มาเร็วเอเลี่ยนมาอีกแล้วมาจากไหนเนี่ย ไม่ไม่ อย่าทำพี่กวางฉัน ตายซะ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  เจ้ากวางสู้หน่อยขอร้องแล้วเจ้ากวาง สู้เดี๋ยวไม่ไหว โอ้ my god my god เจอเจอที่ไหน ระเบิด launcher โชคดีผมเกิดใหม่ได้ ได้เจ้ากวางช่วยเหลือจริงๆมันตายเพราะว่าผมระเบิดพีชีพไง แล้วนี่ใครเนี่ย What Gangster แกต้องการอะไรเจ้าแก๊งสเตอร์พูดมาเลย
ขอบคุณนายท่านมากนายท่านช่วยทำให้ คือป่าเราสงบสุขอีกครั้งสุดยอด
What ผมอยากจะเอาเรื่องนี้ไปบอกไอ้ฟ้าเหลือเกิน อย่าบอกนะว่าเจ้ากวางที่แกเป็นราชาป่าแห่งนี้ได้ เพราะว่าแกร่วมมือกับเจ้าหมอนั่นเหรอ
สุดยอด
เจ้ากวางที่แกเลือกสถานนี้จริงๆเหรอ ไม่รู้ว่าแกเลือกอะไรแต่ขอให้แกโชคดีแล้วกัน ไปดูอันต่อไปดีกว่านี่บทที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ยเหมือนกลับมายังตำแหน่งห้องแลบ What ไอซูโร่นี่หว่า ซูโร่ทำอะไรอะ
เฮ้ยเต่าเฮ้ยเต่าอีกมาก็ดีแล้วตอนนี้กูสะกดรอยตามไปกวางชั่วบ้านั่นมา เจอจริงด้วยเนี่ยมันจับมันจับเด็กมาขายเนี่ย
จับเด็กมาขายจริงเหรอโอ้ my god เรื่องจริงด้วยว่ะ
เฮ้ยเต่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะจะเข้าไปดูอีกนิดนึงไงสนใจมาไหมเนี่ยตามมาตามมา
ไอ้ฟ้าเขาแอบไม่ได้ก่อนไอ้ซูโร่
มีเพียบเลยเพื่อนมันเจออะไรไม่รู้แปลกๆเพียบเลยอ่ะเจอแบบสิ่งที่มันไม่เคยเห็นไม่เคยพบอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้
โอ้ยไอ้ฟ้า เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
เงียบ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 
ผมได้ยินเสียงใครกำลังเดินอะไร
เฮ้ยเห็นไหม
โอ้ my god
คุณปะ
เอเลี่ยนมันเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ที่เราที่เราฆ่าตอนแรกไง
เอเลี่ยน
มันมันมันกำลังมันกำลังจับเด็กจริงๆด้วยเว้ย อะไรเนี่ยกวาง
ฉัน ต้องช่วยเหลือเด็กให้ได้
กวางมา
กวางเป็นคนดี
อุ้ยระหว่างนี่แหละไอ้ป้า
ไอ้กู
เอาเลยเพื่อน
เออเอาเลยมึงอย่าเพิ่งปาปืนทิ้งเออ
ปัง
เอออย่างนั้นเลยเพื่อนโอ้โหหน้ากูโยกไปหนึ่งที
ฮุก ช่วย
เออ
หยุดยิงหยุดหยุดหยุดแรงยิงเจ้ากวางช่วยเหลือหน่อย
เออ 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 เออกวางเออ
ขอร้องมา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 
นั่นแหละกวางหยุดยั้งไม่ได้ก็เข้าร่วมเออตีเท้าเลยเออกูช่วย
สู้มันหน่อยสู้มันหน่อยโอ้ยแรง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 
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยตีมึงอยู่
โอ้ no
โอ้ยเท้าโดนกวางฆ่าว้า
ได้อยู่ได้อยู่ผมกลับมาแล้ว
ว หัวหัว
ผมยิง
เออยิงงั้นแหละเพื่อนโอ้ยหน้ากูโยกอีกแล้วกวางไปตบ
ผมยิง
แล้ว
เจ้ากวาง
กวางไปตบ กวางอย่าไปยิงกวางดิ
นี่นะนี่นะ
เออ
นี่นะ
เออตะลุมมันให้หมดไอ้พวกนี้ไม่ได้เก่งหรอกเออตายตายตาย
ตายตาย ตาย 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 เจ้ากวางแกฆ่าพวกมันดิแกรู้ฉันทำไมฉันไม่ผิด
ตาย เออเอเลี่ยนเอเลี่ยนชั่วนี่นะข้ามันที่โบสถ์ไม่ไหวแล้วเออ
ปอง
เอาด้วย
ตาย สวยเจ้ากวางเหลือแค่ไม่กี่ตัว ฆ่ามัน เยี่ยมยอด แล้วก็เหลือเจ้าแท่นบ้านี่ มันคือแหล่งพลังงานในการอัปเกรดคนให้กลายเป็นกวางสินะ ถ้างั้นฉันก็ทำลายมันทิ้งซะ แกด้วยอย่าหนีไปอย่าคิดว่าแกจะหนีได้ ฉันกับกวางร่วมมือแล้วฮ่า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 เจ้ากวางพวกเราทำสำเร็จเราช่วยเหลือเด็กได้พวกเราคือทีมเดียวกันแปะมือหน่อย เราช่วยเหลือเด็กไงดีเนี่ยมันเยอะมาก What?
เอาละจ้ากวางแกทำดีมากที่ช่วยพวกเด็กได้ทีนี้แกฆ่าไอ้เทาซะ
โอ้ my โอ้ my god กวาง กวาง แกจะไม่ทำอย่างนั้นนะ แกจะไม่โดนปัดหัวใช่ไหมเจ้ากวาง
ฉันขอรับตัวเด็กไปล่ะ
โอ้ my ท่านกวางทำอะไรอยู่รีบๆก็กินพวกมันสิ มานะ
ท่านกวางกินมันเลย กินมันเลยกินมันเลย เออกินงำ
ผมพยายามเต็มที่นะครับ ในการช่วยเหลือเด็ก พยายามเปลี่ยนเด็กที่กลายเป็นกวางให้กลับมาเป็นเด็กปกติ แต่ผมก็ไม่สามารถทำสำเร็จได้
ฉันจะกินแก
ว้าว